ณที่เมืองตูนีเซีย ณวิหารร้าง นะ ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรดังตึ้มตั้ม อืมแล้วเขาส่งเรามาที่นี่ เสียงอะไรนั่น แล้วทำไมมันกระตุกอย่างนี้ อินเทอร์เน็ตเป็นอะไร โอ้โห จริง เรียบร้อยตาย เอ๊ มันคุ้นๆฮึบ อ่าไม่มีใครไม่มีใคร หุยหยุดหยุดหยุด หยุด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  เดี๋ยวกระสุนหมดอะไรตอนนี้เออ ตายตายตายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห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 ยิงรัวๆเดี๋ยวเร็วมอร์ฟีนโอเคมอร์ฟีนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น โอ้ เกมนี้เป็นอุปสรรคต่อผมมากเลยเพราะว่ามันไม่มีจุดซุ่ม มันต้องบุกอย่างเดียว ไหนน่ะปุ่ม กระสุนใจเย็น มันเหวี่ยงอ่ะทุกคนปืนมันเหวี่ยง เกลียดมาก ไอ้เดี๋ยวน้อยหนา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 เดี๋ยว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 เมื่อกี้น้อยหนา เกือบตาย เออมามามา เฮ้ย นี่ลอยขาลอย เน้นหัวครับ มัน มันทำงานกันเป็นทีมมากทุกคน โอเค เรา โอเค โอเค ไม่มีอะไร คือมันทำงานกันเป็นทีมคือจะมีตัวบุก แล้วก็สไนใช่ไหม ร้อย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 อุ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าโอ้โหใส่หน้ากาก เฮ้ยทำไมยิงผมผมยิงเข้าไปทำไมชุดเกราะไม่เข้าเดี๋ยวหยุด ไอไอไอน้องฝาบ้า อี แน่ง ขัดจังหวะอีกแล้ว ไอ้เฟซบุ๊กนี่ตลอด นี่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 มานี่มานี่มานี่ เน้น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 หัวเออ เกมนี้ฆ่ายาก ผมใช้ยูซี่อุ๊ สวัสดี เฮ้ยทำไมยิงอะไรไม่เข้าเลยอ่ะ ปืนผมก็ไม่ได้กระจอกเลยนะ เฮ้ยทำไม damage ไม่เข้าหน่อยเหรอ เอ้า มันใช้ปืนอะไรโห ปืนเกรดนี้เลยเหรอ เฮ้ยทุกคนเชื่อไหมปืนนี้มัน โหระดับเลเวลมากกว่าผมอีกนะ โห damage อย่างแรง โห damage อย่างแรงเลย นี่ damage แรงมากเลยนะทุกคน กระสุนหมด เออ อย่างน้อย อย่างน้อย เอื้อ โดนระเบิด โอ้โหคือไอ้ปืนนั้นมันโห เลเวลประมาณยี่สิบกว่า ผมเพิ่งเลเวลประมาณเจ็ดกว่าเองอะ ไอ้นั่นประมาณสิบกว่าโห ขนาดไหนอะทุกคน ขนาด ขนาด ไอ้ตาย เนี่ยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ยิง ยิงให้ตาย ตายแล้วจะได้ของดี ยิงยิงหลอยตูดหลอยตูด เนี่ยเห็นไหมยิงไม่เข้าเลย ไหนไหนเขาขอปืนนะ เดี๋ยวใช้มอร์ฟีนกัน อืม แต่ว่า อ่ะ ทุกคนใครที่เพิ่งมาดูนะ เล่นต่อ โอเค ทุกคนมีหลายอย่างที่คล้ายๆ อ่ะ เปิดมาที่อันนี้ อ่ะ เห็นได้ว่ามัน มันคล้ายๆกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทู เลย ไอเกมนั้นอะมันน่าจะค่ายเดียวกันอะก็ลองย้อนคลิปกลับไปดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทู แล้วกัน World War อะ เออ อันนั้นก็สนุกมั้ง เกมนั้นสนุกนะบอกเลย แต่ว่าของโคตรแพง เกมนี้เหมือนกันของแพง แต่ว่า ดูรายละเอียดปืนดิ เออ ก็ไม่อะไรมากอะ อู้ ก็ตายยากอะมันมีเกมเนี้ยคือ เกมเนี้ยโปรเยอะมาก บอกเลย คอม ถ้าเจอเกมนี้เข้าไปนะ คนเติมเนี่ย โอ้ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจกันเลย จบเกม อืม ฝ่ายเนี่ยชนะกันแน่ เอ๊ทีมผมผมผมไม่ติดเลยเหรอ ไม่ติดอะไรเลย เลเวลก็ไม่อัพให้ด้วย สุดยอด เอ๊เราจะรับอะไรดีเอ่ย ผมขอรับเป็น มะม่วงน้ำปลาหวานที่หนึ่งครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ หาอะไร เออ นี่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 สองร้อยห้าสิบเลยเหรอเอามามามาซื้อมาไหนๆก็ซื้อแล้ว มันจะอะไรมากมายอ่ะ เออเนาะเนาะเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาเป็นใส่เป็นลูกซองนะ ลูกซองเราก็ยังไม่ได้ซื้อเลย เก้าพันกว่าบาท damage เก้าสิบ โอ้ เยอะนั่นเนี่ย damage แล้วก็สำหรับปืนกล โอเค ปืนนี้เป็นปืนที่ดีแน่ ไอ้ปืนที่ผมใช้คือปืนนี้ เมื่อกี้ ไอ้ปืนที่ใช้อ่ะ หู damage สิบห้า หูเล่นขนาดหูแบบ เลเวลสิบอะ ผมต้องหาซื้อบ้างแล้วล่ะ ดูจากระระระดับมันแล้ว จากที่ลองใช้เมื่อกี้ วันนี้ผมจะรีบ up level เลย เอาได้ให้ได้สักเก้าก็ยังดี โอเคสำหรับชุด ชุด ชุดปืนนี้ก็ ใส่เป็นแบบ ใส่เป็นอะไรก่อนดี ใส่เป็นปืนนี้ โอเค อาจจะมีเสียง มาสเตอร์เชฟอยู่นะ เพราะว่า บอกเก็บเสียงโหสามพันห้าเลยเหรอ โอ้โห ใช้เงินทั้งนั้น เกลียดสุดๆ เออ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ดูดิ แสงเลเซอร์อันวาบวาบ แล้วก็มีนี่ ชุดนี้มี sniper โอเค ไปกันเลย เกียร์เจอ โอเคครับ เราจะไปทางนี้กัน มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า แล้วหัวฉันติดอะไรเนี่ย มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า เปิดเสียงนะ เพื่อความที่ว่าจะได้ยิน โอเค มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยอยู่ดู ยิงยิงยิงโอ้โห เฮ้ย มันหลบอยู่หลังประตูเหรอ ยิง อุ้ย ไม่เป็นไร อ่า เป็นเซตสาม เกม เกมมันก็ยังไม่ โอ้ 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 โดนยิง ปืนสเกล ยิงแล้วจะ เอ้ย โดนยิงแล้วจะกลายเป็นเกาทันทีครับ สเกลนี่ ปืนแรงมาก ยิงทีกลายเป็นเกาเลย เป็นคนที่ดื้อด้านนะ ใช้ปืน ปืนสั้นตอบโต้ อุ๊ Damage แทบจะไม่ได้เข้าอะไรเลย เออไม่เป็นไรความดื้อด้านของผมมันเป็นเรื่อง ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ฮะ ทุกคนเห็นไหม เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม มันมันมันดูคุ้นๆน่ะเองอุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะหมดแต่หมดแต่คุ้นๆหมดแต่คุ้นๆอื้อ โดนสองรอบเลย เอ้ยตาย คุณยังไม่ตายอยู่ ถ้างั้นก็ ตาย โอ้ เป็นไปไม่ได้ ยิงสาดไปซะขนาดนั้นยังไม่ตายอีก เปลืองกระสุนไหมเนี่ย เปลืองไหมฮะ ถามจริงเหอะ ไหน อยู่ไหน หายไปไหน หายไปไหนแล้ว อู้ นี่ ทำไม มันชอบกระตุกอ่ะ โอ้โหโอ้โหพยายามอย่าอยู่นิ่งๆครับเกมนี้ ผมมาพลาดงานตลอดเลย ปืนลั่นตลอดโอ้ยเขียด ฟังเพลงสบายสบาย ยิงอัดใส่หน้าตัวเองอ๋อผมรู้แล้ว คือที่มันออกได้เพราะตรงนี้ใช่ไหม ยิงขาทีนี่ล้มเลยเหรอ อืม ข้างบนมีอะไร นั่น โอ้ยเครียด ใครใครยิงใครยิง นู่นนู่นนู่น ยิงอัดไป โอ้ยเร็วอย่ากระตุกได้ไหมขอร้องเถอะวันเนี้ย อ้า ร้อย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 เออ ผมเล่นกระจอกนะทุกคนบอกเลย อย่าอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายขอร้องอย่าอย่าเอออย่าคิดสั้นฆ่าตัวตาย ยิงหู ปืนสั้น อะไรวะเนี่ย ปืนสั้นอ่ะที่โอ้โหแบบยิงปิ้ว ปิ้ว ตาย โอ้โหใจเย็นใจเย็น ลอยทีละคนกัน ผมเกลียดมากเลยมุม โอ้เกลียดเกลียดเกลียด อืมไอไอปืน ปืนไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวหยุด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  stop เออ หยุดเลย อืม โอ้ กดหมดเหมือนกันทุกคน เราอย่าพึ่งเราอย่าพึ่ง ใจเย็นตอนนี้อย่าพึ่งเออ เปลืองอะ เปลืองยามอะ เปลืองยามาก โอ้โห เออขอบคุณ ชีวิตหนึ่งอะอย่างน้อยต้องฆ่าได้คนหนึ่งอะ เพราะว่า เออ อู้ โอ้ damage แรงแรง โอ้โห damage อ๋อ เจ็บใจซะเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็ สุดท้ายก็อ่า แพ้ ได้เงินมาหกร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย หกร้อยบาทนี่โหซื้อโมเดลได้เลยนะเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยโอ้เยอะนะเนี่ย หกร้อยบาทก็เยอะนะทุกคน อ่าโฆษณา อ่ะที่นี่คุณจะรับอะไรผมรับทอง โอเคเอาล่ะ ห้าพันหกร้อย ทำไมตังเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเราต้องเล่นขนาดไหนถึงจะได้เก้าพันเนี่ยโห อีกประมาณ เจ็ดรอบ บ้าเหอะ เราขอเข้ามาปรับแต่งปืนสั้นเราหน่อยรู้สึกมันกระจอกเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลยเหรอ ถ้าอย่างเงี้ยมัน ยี่สิบห้าใช่ไหม damage ยี่สิบห้า การกระจายก็จะลดลง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปืนคู่วันนี้ เดี๋ยวนี้มันต่างกันยังไง โอเค อ่าฮะโอเค เบต้า อะไรคือบัส อืม ที่สี่สิบ โอ้ โอเคเราเสียเวลากันมาภาคมากพอและมาก มากมากเลย ไหนดูซิชุดเกราะ ชุดเกราะแล้วแค่หนึ่งร้อยพลังพันสี่ พลังชีวิตร้อยสามสิบอืมถ้าการคำนวณบวกหนึ่ง หยุดเอาเลเซอร์จ่อหน้ากันนั่นละ เอากระบอกนี้แหละ เออดี มา เอา Battle Royale อีไม่ เอาทีม เด็ดเมดอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ ทำคลิปตอนกลางคืนตลอด ไปเซเดี๋ยว ฮะ ฮะถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ฮาวาน่า ฮาวาน่านี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น อ้อ ฮาวาน่าใช่ไหม นี่ดีกว่า ไม่อะไรมาก ปืนสั้นจ๋ามาหามา โอ้ยอยาอยากระตุก วิ่งเร็วนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เลย แล้วไหนอะตู โอ้โหเพียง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 ปองปองปอง เป็นไปได้ยังไง เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไง ตุ้ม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 เออ ตุ้ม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  ที่แรงอยู่นะเนี่ย ปุ้ง ตาย คือ เนี่ยลูกซองอ่ะอุ้ยอยากได้ลูกซองมาก อยากได้ลูกซองเดี๋ยว โอเค ตั้งดึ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 งอยู่นั่นแหละ มา ปัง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 เออ ตายอู้โดนอะไรอีกแล้ว โอเคทุกคน มามาปังปัง มาให้ปังหน่อย ปึ้งปึ้ง เอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่แรงอยู่แรงอยู่ ปึ้งปึ้งปึ้งเฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ damage สูง ปึ้ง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  แต่ก็สู้ลูกซองยังไม่ได้เลย ลูกซองมันเร็วแรงมาก ยู เอส บี อะไร ใช้ปืนนี้น่าจะ perfect กว่านะ อุ๊เกมนี้ไม่โปรเลยอะผมอะ เกมนี้ผมยังกระจอกอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอะเมื่อกี้ ปูด ปูด เดี๋ยวลูกซองขี้โกงทำไมกระสุนลดเร็ว ชื่อไอ้ปืนกลหนักอะ ยังสู้ปืนยูซี่ยังไม่ได้อะปืนกลหนักมัน ยิงช้า อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาตาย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 เออตายตายตายเออ ไหนไหนอุ๊ย หูมันดัก ยอมไม่ได้ทุกคน โอ้ผมกระจอกกว่ามันแล้วอะ ผมกระจอกกว่าได้ยังไง อือ อู้อู้ อู้ โอ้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  มันเป็นความคิดที่แย่มาก โอเค ใช้กระสุนอย่างประหยัด ปัง เฮ้ยอยู่นิ่งๆใช้ไม่ถนัดโอ้โห ไม่ I don't like เลย สกานี่เป็นปืนเบสิกเลย ตื้อตายลัดคิวคนอื่นชอบมากเลยลัดเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้พูดตัวผู้หญิงเนี่ยฆ่าง่ายง่าย มันใช้ปืนผมมาคิดดู เออ วันนี้แหละวันล้างแค้น <laughs> ล้างแค้น ฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกัน เพราะว่าปวดหัวแล้ว นะ บอกเลยว่าปวดหัว ขอค่ายเนี่ยให้ได้ก่อนเนอะ เร็ว แกอยู่ไหน อย่าเป็น โอเคแค่นี้แหละบาย